ท่านถูกค้นพบเจอที่นี่นะครับตอนปี สองพันห้าร้อยสอง ตรงที่ท่านอยู่เป็นเนินดิน พอใกล้ไปถึงองค์ท่านนะครับ ดินตรงนั้นนะครับได้แตกออกมาถึงได้รู้ว่าเป็นองค์พระ
สวัสดีครับ วันนี้ผมและน้องนีนะครับมีโอกาสไปกราบสักการะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่ตำบลคชสิทธิ์อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีครับและมีโอกาสไปนั่งพูดคุยกับพี่หนุ่มพรหมเขียวนะครับผู้ที่มีความรู้นะครับเกี่ยวกับหลวงพ่อสำเร็จที่ร้านสำเร็จรวยรวยรวยครับร้านจะมีสองสาขานะครับทั้งสองสาขาจะตั้งอยู่ใกล้กับเซเว่นนะครับที่บริเวณวิหารของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในวิหาร แล้วก็ไปฟังเรื่องราวจากพี่หนุ่มพรหมเขียวกันนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาน้องนีนะครับ มากราบหลวงพ่อสำเร็จกันที่ อำเภอหนองแคจังหวัด สระบุรีนะครับ
วิหารหลวงพ่อสำเร็จนะครับจะเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าจนถึงเวลาห้าโมงเย็นนะครับสามารถเข้ามากราบกันได้นะครับส่วนใหญ่นะครับผู้คนก็จะมาช่วงสายๆนะครับถึงตอนบ่ายนะครับถ้าอยากมาแล้วคนน้อยๆก็แนะนำให้มาช่วงเช้านะครับหรือมา
เป็นทางเข้านะคะมาถึงก็ให้ถอดรองเท้าไว้ที่ชั้น
อ่า
ช่วงเย็นนะครับแต่ก็ต้องมาก่อนห้าโมงเย็นนะครับ
ด้านซ้ายก็จะเป็น ด้านซ้ายก็จะเป็นวิหารหลวงพ่อสำเร็จนะครับ ส่วนด้านขวานี่ก็จะเป็นของขายนะครับ
แต่ที่นี่นะครับก็จะห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปไหว้จุดแรกกันก่อนนะไป
ด้านในวิหารนะครับจะสามารถกราบสักการะหลวงพ่อสำเร็จได้ทั้งด้านข้างนะครับหรือด้านหน้าขององค์หลวงพ่อก็ได้นะครับที่ต้องมีที่กราบได้ทั้งสองจุดเพราะว่าช่วงกลางวันนะครับสถานที่นี้คนจะเยอะมากนะครับสามารถไหว้ขอพรได้ทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหน้านะครับแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคลเลยครับ
หลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถมา ทำบุญนะครับ แล้วก็ นำดอกไม้ธูปเทียน ไปกราบหลวงพ่อสำเร็จกันนะครับ อืมดอกไม้สวยมากเป็นใบเตยใช่ไหมครับ
เป็นใบเตยกับดอกดาวเรือง
หลายๆคนนะครับก็มักจะมาขอพรเรื่องความสำเร็จนะครับสมกับนามของท่านนะครับคือหลวงพ่อสำเร็จจะขอกันเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องการสอบนะครับธุรกิจต่างๆการเจรจาต่างๆนะครับให้ลุล่วงราบรื่นและสำเร็จตามเป้าหมายนะครับส่วนในเรื่องของประวัติความเป็นมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทางพี่หนุ่มพรหมเขียวนะครับช่วยเล่านะครับเดี๋ยวเรากราบหลวงพ่อสำเร็จเสร็จแล้วนะครับเราจะไปที่ร้านพี่หนุ่มพรหมเขียวกันนะครับ ชื่อว่าร้านสำเร็จรวยรวยรวยนะครับ และตรงนี้บอกว่าขอเติมน้ำมันตะเกียงหน่อยนะครับอยากให้เพจไปวัดไปวาพากินพาเที่ยวสว่างสดใสนะครับ
นี่นี่ ที่นี่ก็จะมีคนนำไข่ต้ม มาถวายหลวงพ่อ อันนี้คือช่วงเช้านะเรามาเช้ามาก
ช่วงเช้าของ
ธรรมดาใช่ ช่วงเช้าของธรรมดานะครับ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ มีขนมจีนไข่ต้มนะครับ
ก็จะมีขนมแดง
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็เข้ามาปิดทองหลวงพ่อ
ทางเข้าด้านนี้
บริเวณ ด้านนี้นะครับอ่า
แผ่นทองก็หยิบได้ที่บริเวณด้านนี้เลย
ในช่วงเช้าของวิหารหลวงพ่อสำเร็จก็จะบรรยากาศประมาณนี้ครับ แต่ถ้าช่วงสายๆบอกเลยว่าคนเยอะทุกวันจริงๆครับ หลังจากที่เรากราบสักการะหลวงพ่อสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปขอความรู้จากพี่หนุ่มพรหมเขียวกันนะครับ พี่หนุ่มคือผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับหลวงพ่อสำเร็จอีกหนึ่งท่านครับ เดี๋ยวเราไปเจอกับพี่หนุ่มกันเลยครับ วันนี้ผมนัดกับพี่หนุ่มพรหมเขียวที่ร้านสำเร็จรวยรวยรวยครับ ร้านนี้จะอยู่ติดกับเซเว่นนะครับ จะมีสองสาขาครับ ทั้งสองสาขานะครับจะอยู่ติดกับเซเว่นเลยนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับ ไปเจอกับพี่หนุ่มในร้านนี้นะครับ แล้วเราไปดูบรรยากาศกันครับ นี่ครับมาเจอพี่หนุ่มแล้วครับ พระเต็มตู้เลยครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่หนุ่มกันครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่ม
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามารู้จักกับพี่ที่มีความรู้เกี่ยวกับหลวงพ่อสำเร็จนะครับ พี่หนุ่มครับตำนานหลวงพ่อสำเร็จนะครับ เป็นมาอย่างไงบ้างครับ
ตำนานหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลายๆท่านนะครับ อาจจะฟังมาจากหลายข้อมูลนะครับ แต่ประวัติของท่านนะครับ ดั้งเดิมเลยนะครับ ท่านถูกค้นพบเจอที่นี่นะครับ ท่านไม่ได้ลอยน้ำมา หรือว่าไม่ได้ย้ายมานะครับ ท่านถูกค้นพบเจอโดยบังเอิญนะครับ ณ ช่วงที่เจอท่านนะครับ ตอนปี สองพันห้าร้อยสอง เนื่องจากคนที่ดูแลประตูน้ำเอกาทศรสนะครับ ก็มาขุดดินบริเวณรอบๆที่องค์ท่านอยู่ เพื่อที่จะไปถมตลิ่งที่มันถูกเซาะพัง พอขุดมาใกล้ๆบริเวณท่านนะครับ ถึงตรงที่ท่านอยู่เป็นเนินดิน ซึ่งแข็งกว่าปกติโดยทั่วไปนะครับ ก็เลยได้แต่ขุดบริเวณรอบๆ พอขุดบริเวณรอบๆไปแล้วเนี่ย พอใกล้ไปถึงองค์ท่านนะครับ ดินตรงนั้นนะครับได้ได้แตกออกมาพอแตกออกมาก็ถึงได้รู้ว่าเป็นองค์พระองค์พ่อนะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แต่เมื่อย้อนกลับไปตอน สองพันห้าร้อยห้า ชลประทานเขาจะทำถนนตัดยาวมาตั้งแต่ท่าหลวงมายันหนองแคนะครับเลาะคลองระพีพัฒน์เรื่อยไปนะครับพอถึงตรงที่ท่านอยู่เนี่ยแหละครับ จะนำรถมาขุดตักท่านเพื่อย้ายไปวัดละโสม ด้านข้างนี้นะครับ ใกล้ๆนี้นะครับ แต่ว่าเกิดเหตุการณ์เกิดฟ้าผ่าขึ้นมา ตอนกลางวันนะครับทำให้คนที่ขุดณตอนนั้นเลิกขุดไปเลยครับ สังเกตดูดีนะครับ ท่านมาจากทางวัดตะโก หรือมาจากทางหนองแคนะครับ พอถึงที่ท่านอยู่นะครับ จะถนนจะอ้อมท่านหน่อยนะครับ ใครมาขอมากราบไหว้ท่านนะครับสำคัญเลยนะครับ หน้าที่การงานทำมาค้าขายทำธุรกิจประกอบกิจการนะครับ เด่นมากครับเรื่องนี้ วิหารหลวงพ่อสำเร็จเปิดทุกวันครับ แปดโมงเช้านะครับ ถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
มีรุ่นไหนบ้างครับที่นักสะสมอยากมีครอบครองครับ
เหรียญของท่านนะครับ ต้องเป็นรุ่นหนึ่งครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่
สร้างจำนวนกี่เหรียญครับพี่
สร้างเป็นสองเนื้อนะครับ แบ่งเป็นสองเนื้อ เนื้อทองแดงผิวไฟ หนึ่งพัน องค์ เนื้อชุบนิกเกิล หนึ่งพัน องค์ครับ รวมแล้ว สองพัน องค์
ผมอยากมีเหรียญรุ่นนี้อยู่พี่ เลขกลมๆผมต้องมีเท่าไหร่ครับ
ต้องมีอย่างน้อยๆนะครับ หกหลัก ขึ้นไปนะครับ พระบูชาหลวงพ่อนะครับ เริ่มสร้างมาตั้งแต่ สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ เลื่อยลงมานะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ หน้าตัก ห้า นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นพระบูชาที่หายาก แต่หายากกว่าก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นรุ่นแรก
ผมอยากมีเก็บไว้บูชาต้องมีเท่าไหร่ครับ
ก็ต้องมี ห้า หลักครับ ท่านที่จะมากราบขอพรหลวงพ่อองค์สำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมแนะนำให้เชิญมาที่ร้านสำเร็จรวยรวยๆนะครับ ร้านของเรานะครับ มีสองสาขานะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ อยู่ข้างเซเว่นทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ร้านแรกเลยครับ ก็จะมีขนาดบูชาติดตัวห้อยคอนะครับ แล้วก็พระบูชา แล้วก็จะมีรายการผ้ายันเล็กใหญ่นะครับ ไว้ให้บูชาด้วยครับ
สำหรับท่านใดที่เข้ามากราบไหว้หลวงพ่อสำเร็จ เชิญแวะชมที่ร้านสำเร็จรวยรวยรวยได้นะคะ
แล้ววันนี้นะครับเราก็พาทุกคนมากราบหลวงพ่อสำเร็จแล้วก็ได้ความรู้จากพี่หนุ่มพรหมเขียวด้วยนะครับขอบคุณพี่หนุ่มมากๆนะครับและอยากให้ผมและครอบครัวไปที่ไหนนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับขอบคุณมากๆครับ